สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2023 กันอีกครั้งนะครับ ทันทีเมื่อท่านเปิดใจต้อนรับสิทธิของท่านในพระเยซูคริสต์ ท่านก็เกิดใหม่ทันที ได้เป็นลูกของพระเจ้าทันที และตลอดไปเป็นอมตะนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 ถึง 13 ได้บอกว่า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิฤทธิเดชให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือเป็นบุตรที่ไม่ได้เกิดจากการสืบเชื้อสายตามธรรมชาติ หรือจากการตัดสินใจของมนุษย์ หรือจากเจตจำนงของสามี แต่เกิดจากพระเจ้า พระองค์ก็ประทานสิทธิ ซึ่งคำว่าสิทธิในภาษาเดิม มีใช้คำภาษาอังกฤษว่า power พระองค์ก็ประทานฤทธิเดชอำนาจให้เขาได้บังเกิดใหม่ เป็นบุตรของพระเจ้าทันที เมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ก็ได้บังเกิดใหม่จากเชื้อพันธุ์อมตะของพระเจ้า ได้เป็นชีวิตนิรันดร์เหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ได้เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นความรัก เป็นความสว่างเหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของท่าน ท่านยังคงเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ดีพร้อม เป็นลูกของพระเจ้า อยู่ในสวรรค์กับพระองค์แล้ว และจะอยู่ในสวรรค์อย่างนี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์ พระเจ้าอวยพระพรครับ